สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ติดตาม แล้วก็รับชมนะครับ ช่อง YouTube ฟาร์มวัว Channel นะครับ แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่กำลังคิดจะเริ่มต้นเลี้ยงวัวอยู่นะครับ แล้วก็กำลังมองหา วัวนะครับเข้าฟาร์มไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ใดๆนะครับ วันนี้นะครับทางฟาร์ม นำเสนอเรียกว่านำเสนอเลยดีกว่านะครับ มันเป็นทางเลือกนะครับ การเริ่มต้นฟาร์มใหม่ๆ ก็ ตรงตามปก คลิปวิดีโอเลยดีกว่านะครับ ก็คือเรา เริ่มต้นนะครับจาก เงิน 9,000 บาท สามารถซื้อวัวได้ 1 ตัว วันนี้ที่ฟาร์มมีจำหน่ายมีแบ่งปัน ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตามที่บอกเลยนะครับ คือวัวอะไรนะครับ เริ่มต้นจาก แม่วัวไทยใหญ่นะครับ แล้วก็ พัฒนาสายพันธุ์ไปยัง วัวเนื้อเงินแสนเงินล้านต่อไปนะครับ เบื้องต้นนะครับผมขออธิบาย ในข้อนี้ก่อนว่า วัวไทยนะครับ หรือวัวไทยกลางวัวไทยใหญ่เนี่ย เป็นวัวสายพันธุ์ที่อยู่คู่คนไทยมานานนะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ทนโรคทนฝน ทนแดดทนฝนกินง่ายอยู่ง่ายทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ที่ฟาร์มนะครับได้คัดเลือก วัวสาวนะครับที่ ได้คุณภาพตรงนี้คืออะไรนะครับ ในเรื่องของ การส่งต่อพันธุกรรมนะครับ เช่นสีโครงสร้างนะครับ ทุกอย่างนะครับจัดไว้เพื่อนะครับให้ทุกท่านได้นำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อ ไม่ว่าจะเอาไป ผสมข้ามสายพันธุ์กับบราหมันแดงอย่างเงี้ยครับออกมาเนี่ยก็สวยนะครับ ดูการกินหญ้านะครับ การกินหญ้าการอะไรของเขาในคลิปวิดีโอนะครับ กินง่ายมากนะครับ มีเท่าไหร่กิน <laughs> กินเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่เหลือนะฮะ อันนี้คือข้อดีมากๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปลงทุนกับอาหารข้นแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหนักกับการทำฟาร์มวัวแบบหนักๆหน่อย มีแค่โรงเรือนเล็กๆน้อยๆนะครับ กับมีทุนน้อยนิดเนี่ย เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลย หรือท่านที่มีทุนมหาศาลอยู่แล้ว แต่มองในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ที่สามารถรอได้นะครับ วัวเซตนี้ก็ตอบโจทย์พอสมควรนะครับ หรือแม้กระทั่งท่านที่ยังไม่มีโรงเรือนเลยนะครับ แต่มีเงินอยากจะลงทุนนะครับ อยากจะเอามาไว้เพื่อให้เงินมันงอกมันเงยเนี่ย แล้วก็มีวัวดีๆนะครับ ไว้พัฒนาสายพันธุ์ต่อไว้ให้เงินมันเติบโตนะครับ มีเชือกเส้นเดียวนะครับ มาคล้องเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไปมัดไว้กับหลัก แล้วก็ ขอแค่มีหญ้ามีน้ำให้เขากินนะครับ สามารถเริ่มต้นได้เลยสำหรับสายพันธุ์วัวพันธุ์นี้นะครับ ทางฟาร์มคัดสรรไว้ให้อย่างดีนะครับ ทางฟาร์มเนี่ยคัดสรรไว้อย่างดีนะครับ สามารถมาเลือกตัวได้มาดูตัววัวได้ มาคุยนะครับมาพูดกันนะครับแล้วก็ มาดูตัววัวโดยตรงนะครับที่ฟาร์มภูพยัคฆ์เขาใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านคลองนกแก้วนะครับ ตำบลวังหมีนะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาชมนะครับเข้ามาชมที่ฟาร์มได้เลยหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถ video conference นะครับผ่านทางช่องทาง LINE หรือ Facebook นะครับเข้ามาหาผมได้เลยนะครับดูตัวกันก่อนนะครับดูตัวให้ชัดเจนนะครับก่อนที่เราตัดสินใจลงทุนซื้อไปนะครับถามว่าในเรื่องของการเริ่มต้นที่ 9,000 บาทเนี่ยเราได้วัวแบบไหนไปบ้างส่งต่อพันธุกรรมดียังไงนะครับให้ดูจากภาพแล้วก็คลิปวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ สีตัวนะครับสีผิวเนี่ยคือเขาคัดมาเลยนะครับที่ฟาร์มคัดมาเลยเพื่อให้ส่งต่อพันธุกรรมไปยังบราห์มันหรือบีฟมาสเตอร์ได้อย่างดีนะครับโครงสร้างอะไรเงี้ยตอบรับหมด ในชาร์ตนี้นะครับเป็น รูปแบบของการพัฒนาสายพันธุ์หรือเขาเรียกว่าลูก F ก็คือลูกผสม F1 F2 F3 F4 ไปเรื่อยๆนะครับอย่างพ่อพันธุ์เลือดร้อยเนี่ยเราผสมกับแม่พื้นเมืองเราเนี่ยนะฮะก็จะได้ลูกมา50 50นะครับก็คือเป็นลูก F1 นะครับถัดไปเป็น F2 F3 F4 ไปเรื่อยๆตามชาร์ตนี้นะครับสามารถย้อนกลับมาดูในคลิปได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นตั้งแต่ F2 F3 F4 ขึ้นไปเนี่ยเป็นวัวงามแล้ว เป็นวัวงามแล้วนะครับทุกท่านจะเอาบีฟจะเอาบาร์มันจะเอาอะไรใส่ก็ตามนะครับแรกๆเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานเนี่ยแต่พอเป็น F ไปแล้วเนี่ยจะสวยมากๆนี่คือการส่งต่อพันธุกรรมนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นวัวไทยถามว่าเป็นทำไมถึงเป็นวัวไทย เนี่ยครับการอยู่ตามธรรมชาติของเขา โครงสร้างหรืออะไรต่างๆเขาได้มาหมดนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูใน4ตัวนี้แล้วกันไอ้ลูกเยอะๆที่กินหญ้าเยอะๆเมื่อกี้นะครับโตมาเขาจะสวยประมาณนี้นะครับความสูงอยู่ที่ราวๆ120 130นะครับเต็มที่นะครับดูจากตัววัวสีต่างๆพันธุกรรมต่างๆท่านคิดเหมือนผมไหมครับว่าถ้าเราเอาบีฟฟันเตอร์สวยๆใส่เนี่ยเอาบรามันแดงสวยๆใส่เนี่ยจะเป็นยังไง นะครับหรือถ้าเป็นออกสีทำนองนี้นะครับก็ชาโลเล่ก็รับดีนะครับลองเอาพ่อชาโลเล่ผสมแบบผสมจริงก็ได้หรือผสมเทียมก็ได้ฮะออกมาเป็นพ่อหลอดเป็นลูกหลอดเนี่ยออกมาสวยมากนะครับอย่างเงี้ยครับทับเล่เอาเล่เข้าไปผสมเนี่ยผมว่าสวยเลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นที่มาที่ไปของที่ผมบอกว่าการพัฒนาสายพันธุ์ จากวัวไทยนะครับเริ่มต้นลงทุนน้อยๆเนี่ยครับตัวละ 9,000 เนี่ย เราซื้อไป 9,000 หมื่นหมื่นกว่าก็แล้วแต่ว่ากันไปตามไซส์แต่ผลลัพธ์ลูกวัวที่ได้ออกมาในรุ่นถัดไปของเราไม่ธรรมดานะครับนี่คือการจ่ายลูกของบาร์มันนะครับเป็นพ่อบาร์มันผสมแม่วัวไทยนะครับ ดูนะครับแม่วัวไทยนะครับจ่ายลูกมาสวยมากนะครับอันนี้คือบาร์มันนะครับลูกผสมบาร์มันที่เกิดจาก แม่วัวไทยนะครับล้วนๆเลยนะครับสำหรับผมมองว่าผ่านนะ ผ่านมันเหมาะกับการที่เราจะไปทำสายพันธุ์มากเลยอันนี้คือชาโลเล่ครับชาโลเล่ผสมจริงด้วยฮะ สวยครับคือลูกที่เกิดจากแม่วัวไทยทุกตัวนะครับเขาจะจ่ายลูกออกไปทางพ่อ ค่อนข้างมากนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ฟาร์มนะครับเราจัด เรียกได้ว่าจัดไว้เพื่อ แบ่งปัน ทุกท่านนะครับที่ต้องการ เริ่มต้นทำฟาร์มด้วยงบประมาณที่ไม่มากเช่น ท่านมีเงินอยู่ 9,000 10,000 20,000 บอกผมเลยนะครับสามารถมาซื้อได้ตัว2ตัวผมก็ขายผมก็แบ่งปันให้ไปส่งถึงบ้านนะครับส่งให้ถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่มีการรับโอนไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะสบายใจได้นะครับสบายใจได้ในการที่ซื้อขายกับเรานะครับลูกวัวทุกตัวนะครับ เราทำวัคซีนครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีน lumpy skin วัคซีนคอบวมนะครับวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับแล้วก็มีการทำยาทั่วไปนะครับก็คือยาฆ่าพยาธิทั้งภายนอกภายในและพยาธิเม็ดเลือดนะครับให้เรียบร้อย ให้ยาบำรุงไป1เข็มนะครับเพื่อที่จะให้ไป กินอาหารเก่งและกินอาหารดีอยู่ที่นู่นต่อไปนะครับ ในกรณี การรับประกันนะครับผมรับประกันวัวทุกตัวนะครับที่ออกจากที่ฟาร์มนี้ไปเป็นระยะเวลา1ปีนะครับ1ปีถ้ามีโรค3โรคที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับลัมปีปากเท้าเปื่อยคอบวมนะครับ คุณลูกค้าคืนวัวผมมาได้เลยนะครับ ผมจ่ายเงินกลับคืนให้เต็มจำนวนที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับและรับวัวกลับมาโดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับนั่นคือบทบาทความรับประกันของที่ฟาร์มที่มีให้นะครับฝูงวัวนะครับที่เห็นอยู่นะครับที่ฟาร์มมีเป็นร้อยนะครับที่สามารถแบ่งไปได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเน้นเลยนะฮะ ผมประชาสัมพันธ์แล้วก็เน้นโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อขายวัวชุดนี้นะครับเพื่อที่จะแบ่งปันไปต่อยอดนะครับบวกกับไอเดียนิดหน่อยนะครับว่าในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ แต่ตรงนี้มันตอบโจทย์ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่อยากลงทุนทั่วไปอยากเลี้ยงวัวน่ารักน่ารักสักตัวไว้หรือแม้กระทั่งจะเป็นสายพัฒนาหรือเขาเรียกว่า breeder นะครับ breeder ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าทุกท่านเห็นแล้วก็มีความรู้ในวัวเบื้องต้นนะครับจะพอเข้าใจได้เลยว่า ยังไงยังไงก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่า โครงสร้างเขาดีสีเขาได้ส่งต่อพันธุกรรมดีแน่นอนนะครับ จะเอาตัวไหนใส่เอาพ่อไหนใส่เอาพ่อไหนทับออกมาดีแน่นอนนะครับวัวไทยนะครับเป็นวัวที่จ่ายลูกสวยที่สุด ในบรรดาแม่พันธุ์พื้นฐานนะครับอันนี้ผมพูดถึงแม่พื้นฐานนะฮะไม่ใช่ลูก F1 นะถ้าเป็นลูกผสมไปแล้วเนี่ยเป็นลูกผสมไปแล้วเนี่ยสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ราคาก็จะไปไกลนะครับตัวหนึ่งก็หลัก3หลัก4ไปเลยนะครับแต่อันนี้คือ เราสตาร์ทให้ที่แค่ตัวหนึ่งตัวละ 9,000 บาทตัวละหมื่นมีนะครับตัวละ 9,000 มีตัวละหมื่นกว่า 12,000 13,000 14,000 15,000 มีนะครับแต่เรทราคาไม่เกินนี้นะครับเรทราคาไม่เกินนี้ก็เราก็มีวัวที่จะเอาไปไว้พัฒนาสายพันธุ์ต่อแล้วทำไมถึงพูดคำว่า พัฒนาสายพันธุ์ย้ำๆนะครับก็โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบในด้านนี้อยู่แล้วนะครับการพัฒนาสายพันธุ์ ซึ่งวัวที่จัดเข้ามาเนี่ยจริงๆก็เอามาใช้พัฒนาสายพันธุ์ในฟาร์มตัวเองด้วยนะครับแต่ก็มีการแบ่งปันออกไปด้วยนะครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับถ้าชอบก็ซื้อได้นะครับหรือท่านที่มีไอเดียคล้ายๆกับผมนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาฟาร์มได้หรือไม่สามารถที่จะซื้อขาย กันกับที่ฟาร์มได้นะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วไปนะครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดวัวหรือในกลุ่มวัวออนไลน์อย่างเงี้ยครับวัวไทยเป็นวัวตัวหนึ่งนะครับที่น่าลงทุนนะครับแล้วก็ น่าเอามาเป็นแม่พันธุ์ เอามาเป็นแม่พื้นฐานในการที่เราจะบรีดวัวต่อไปนะครับ ความเป็นอยู่ การอยู่ของวัวนะครับ สายพันธุ์นี้เนี่ย ผมมองว่าเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายดีนะครับ ผมมองว่าอะไรที่มันเป็นเรียบง่ายดี สังเกตในวิดีโอเนี่ยก็คือฟาร์มผมเองแหละครับเนี่ยฟาร์มผมเองเลยนะฮะ ฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันประมาณ7วัน7วันนี้จะตกอยู่ประมาณสัก6วันได้เกือบทุกวันเลยแหละ ถามว่าเขาอยู่กันได้ไหมครับเลอะๆอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้นะครับไม่เป็นโรคเป็นภัยนะครับ คอกเล็กคอกน้อยไม่จำเป็นต้องทำให้ดีอะไรมากมายนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆแบบภูมิปัญญาเราสมัยเก่าก่อนนะครับอันนี้คือผมมองว่าไม่ว่าวัวสายพันธุ์ไหนนะครับที่มองเห็นอยู่นะครับ จะเลือดดีเลือดสูงเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 80% นะครับ ในประชากรวัวก็ยังมีเชื้อของวัวไทยเราเนี่ยปนอยู่ นะครับแต่ตัวนี้คือวัวไทยแท้นะครับเป็นไทยแท้ไทยกลางไปถึงไทยใหญ่ คัดสวยนะครับสีดี เนื้อหนังดีอายุได้นะครับอายุ รุ่น 9,000 เนี่ยอายุจะอยู่ประมาณ4เดือน สูงกว่าสัก70 เซนได้นะครับ ส่วนตัวหมื่นหนึ่งเนี่ยก็ อายุก็จะอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ 5-6 เดือนราคา 10,000 ความสูงก็อยู่ประมาณสัก80 กว่านะครับ เราก็จะมีไซส์ 7-8 เดือนนะครับอยู่ที่ 13,500
ตัววง
เรทสุดท้ายก็คือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือราคา
นะฮะ
15,000 ก็คือวัวตั้งแต่อายุ1ปีขึ้นไป
มาก ข้างออก
นะครับอันนี้ก็ไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็เริ่มผสมแล้ว เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็เริ่มผสมแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูว่าน่าลงทุนไหมนะครับถ้า มีความเห็นตรงกันก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ฟาร์มภูยักษ์เขาใหญ่นะครับยังมี แม่พันธุ์ยังมีลูกวัวนะครับที่แบ่งปันได้นะครับในราคาย่อมเยานะครับแล้วก็การซื้อขายที่สบายใจที่สุดนะครับ เพราะเราไม่รับมัดจำลูกค้าไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับ ไม่ให้โอนเงินใดๆนะครับวัวไปถึงปลายทางค่อยจ่ายผมมานะครับ ที่สำคัญเลยเอา วัวไปลงแล้วเนี่ยดูที่ความประทับใจด้วยถ้ามีปัญหาตรงนั้นหรือไม่มีความประทับใจใดๆนะครับสามารถที่จะคืนวัวกลับมาได้เลยไม่มีพันธะผูกพันใดๆนะครับเราเข้าใจลูกค้าเสมอในจุดๆนั้นนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่คิดว่า จะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อท่านคิดว่าจะเอาลงทุนเพื่อให้เงินเติบโตงอกเงยมี 9,000 มี 10,000 สามารถเริ่มต้นฟาร์มวัวได้แล้วนะครับหรือท่านที่มีเงินจำนวนมากอยู่แล้วต้องการลงทุนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เหมาะสมมากๆเลยนะครับเช่นมีอยู่ 100,000 มีวัวได้ไป10ตัวอย่างเงี้ยฮะ10ตัวเนี่ยปีถัดไปถ้าลองว่า10ตัวเนี่ยพอมันเริ่มผสมแล้วเราได้เป็นลูกหลอดอะที่ผสมเทียมหมดแล้วเป็นบราห์มันแดงล้วนๆเนี่ยลูกพ่อดังๆอย่างเงี้ยครับแสดงว่าปีถัดไปนั้นเรามีวัวรองรับไว้เยอะแล้วนะครับ ดีกว่ามี 100,000 เราได้วัวแค่2ตัวนะครับ ก็ปีถัดไปก็ได้แค่2นะแต่นี่คือเราได้10เลยนะครับพอมันเริ่มผสมพันธุ์ปุ๊บเราได้ลูกอีก10ตัวที่สวยๆพ่อดังๆเนี่ย อีก เยอะเลยนะครับเรียกว่า10ตัวเลยแล้วที่สำคัญนะครับ วัวไทยไม่ว่าจะเป็นไทยกลางไทยใหญ่หรือไทยกี้ก็ตามนะครับเขาให้ลูกปีละตัว ให้ลูกหัวปีท้ายปี เพราะฉะนั้นการเป็นแม่บล็อกแม่รับเพื่อที่จะผลิตลูก F1 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยตอบรับได้ดีมากครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเป็นแบบนั้นก็อยากจะนำเสนอนะครับว่า เป็นตัวหนึ่งที่น่าลงทุนราคาก็ไม่ได้แรงมากมายอะไรสำคัญเลยล่ะครับราคาผมก็ยังยืนยันนะครับย้อนกลับไปที่หน้าปกคลิปอยู่ดีว่า เป็นการเริ่มต้นทำฟาร์มวัวเพียงแค่เงิน 9,000 บาท ปกติเราต้องมีเงินเป็นล้านนะฮะเดี๋ยวก็ลงเรือนบ้างเดี๋ยวก็ตัววัวบ้างใช่ไหมครับแต่นี้ไม่จำเป็นนะครับตัววัวมีพร้อมให้นะครับเชือกเส้นเดียวนะครับยังไม่มีข้อก็ผูกกลางทุ่งกลางนาใต้ต้นไม้อะไรได้หมดนะครับเราเริ่มต้นค่อยๆทำไปเมื่อเรามีก็ค่อยๆทำเพิ่มนะครับอันนี้มันสามารถเริ่มต้นได้เลยด้วยเงินเล็กๆน้อยๆแล้ววัวสวยครับสวยทุกตัวครับวัวที่ฟาร์มภูยักษ์เขาใหญ่เนี่ยสวยทุกตัวการันตีนะครับ การขนส่งอะไรก็เรียบง่ายนะครับอันนี้ก็เป็น ในภาพนะครับเป็นวัว ราคาตัวละ 9,000 บาทรวมส่งแล้วนะครับความสูงจะอยู่ที่ 65-70 เซนติเมตรนะครับอายุเขา 3-4 เดือนดูจากตัววัวให้ชัดเจนนะครับลูกค้าครับ มาตัวนี้นะครับในเหรียญราคา 10,000 ของทางฟาร์มนะครับเหรียญราคา 10,000 เนี่ยก็จะความสูงจะอยู่ที่ 75-80 เซนประมาณนี้นะครับอายุจะอยู่ที่ 5-6 เดือนนะครับ โอเคครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นฮิตเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ว่าโอเคมันอยู่กึ่งกลางอยู่กลางๆระหว่าง 2 ตัว ก็คือรุ่นราคา 13,500 รวมส่งนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 85-95 เซนนะครับ อายุเนี่ยจะอยู่ที่ 7-8 เดือนนี่ละเอียดยิบนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเรทสุดท้ายที่เรามีเลยนะครับ ก็คือเรทราคา 15,000นะครับคุณลูกค้า เรทราคา 15,000เนี่ยความสูงจะอยู่ที่ 1 เมตรขึ้นไปนะครับอายุตั้งแต่ 13 เดือนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็พร้อมผสมแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากฟาร์มไว้ด้วยนะครับ สั่งได้ตลอดเวลาครับผม